คัมภีร์มรกต บทนำข้อคิดเห็นโดย ดอกเตอร์โมเรียนโดเรียน คัมภีร์มรกตภูมิปัญญาเร้นลับแห่งจักรวาล เป็นภาษาแอตแลนติสและถูกนำมาแปลโดยคุรุแห่งสัมภาราตนหนึ่ง ชื่อดอกเตอร์มูเรียน ในปีคศ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าหกสาม ในสังกัดของ Brotherhood of the White Temple ของสัมภาราในทิเบต ดอกเตอร์โมเรียนโดเรียน ผู้แปลภาษาโบราณกล่าวว่า ที่มาของคัมภีร์มรกตที่ผมแปลออกมาในภาษาอังกฤษนี้ ช่างน่าพิศวงเหลือเกิน เพราะมันมีอายุเก่าแก่มากถึง สามหมื่นหกพัน ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียว ผมรับรองว่าพวกนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ไม่มีทางยอมเชื่อในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดแน่นอน ผู้เขียนคัมภีร์มรกตนี้เป็นชาวแอตแลนติสชื่อทอส หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเฮอร์เมส ภายหลังจากที่ทวีปแอตแลนติสล่มสลายจมลงใต้มหาสมุทรแล้ว ทอสได้ไปสร้างอาณานิคมแห่งหนึ่งของแอตแลนติสที่อียิปต์โบราณ ทอสนี่แหละที่สร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่า แต่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผลงานของพระเจ้าคีออฟ ทอสได้บรรจุองค์ความรู้และภูมิปัญญาโบราณของตนซ่อนเอาไว้ใต้มหาพีระมิด พร้อมกับบันทึกของแอตแลนติสและเครื่องมือต่างๆ ทอสปกครองอียิปต์โบราณเป็นเวลา หนึ่งหมื่นหกพัน ปีในช่วง ห้าหมื่น ปีถึง สามหมื่นสี่พัน ปีก่อนคริสตกาล เขาได้ฉายาจากผู้คนว่าเป็นเทพผู้อมตะ คัมภีร์มรกตถูกเก็บเอาไว้ในมหาพีระมิด และได้รับการดูแลโดยเหล่าศิษย์ของทอส และหลังจากที่ทอสจากอียิปต์ไปแล้วซึ่งคัมภีร์นี้มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง แผ่น ต่อมาในราว หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล เกิดความวุ่นวายในอียิปต์กลุ่มพระผู้ดูแลมหาพีระมิด ได้นำคัมภีร์มรกตไปไว้ที่อเมริกาใต้ ที่เป็นที่ตั้งของอาณานิคมของแอตแลนติสเหมือนกัน นั่นคือชาวเผ่ามายาในศตวรรษที่สิบ ชาวเผ่ามายาได้อพยพไปที่นั่น คัมภีร์มรกตได้ถูกซ่อนไว้ใต้แท่นบูชาของวิหารที่บูชาพระอาทิตย์ มหาพีระมิดแห่งกิซ่าไม่ใช่ห้องเก็บศพของพระราชา แต่เป็นอารามถ่ายทอดวิชาเร้นลับต่างหาก ตัวผมได้บุกฝ่าฝ่าอันตรายคนเดียวเข้าไปพบคัมภีร์มรกตนี้ที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า แต่ผมไม่ได้รับอนุญาตให้นำฉบับจริงออกมา จึงได้แค่คัดลอกคัมภีร์นี้กลับมาแทน คัมภีร์มรกตนั้นมีด้วยกันทั้งหมด สิบห้า แผ่นซึ่งจะแยกเรื่องราวแต่ละเรื่องออกจากกัน โดยแผ่นที่หนึ่งเป็นประวัติของทอสและชาวแอตแลนติส แผ่นที่สองวิหารแห่งอมันทิส แผ่นที่สามกุญแจแห่งภูมิปัญญารู้แจ้ง แผ่นที่สี่กำเนิดที่ว่าง แผ่นที่ห้าผู้ที่สถิตอยู่ณเกาะฮูนัน แผ่นที่หกกุญแจแห่งอำนาจวิเศษ แผ่นที่เจ็ดผู้ปกครองทั้งเจ็ด แผ่นที่แปดไขกุญแจสู่ความลี้ลับ แผ่นที่เก้ากุญแจไปสู่อิสรภาพแห่งที่ว่างที่ไร้กาลเวลา แผ่นที่สิบกุญแจไขปริศนาของกาลเวลา แผ่นที่สิบเอ็ดกุญแจสู่เบื้องบนและเบื้องล่าง แผ่นที่สิบสองกฎเกณฑ์แห่งเหตุผลกุญแจของคำพยากรณ์ แผ่นที่สิบสามกุญแจไขปริศนาของชีวิตและความตาย แผ่นที่สิบสี่ สามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แผ่นที่สิบห้าความลับแห่งความลับทั้งมวล เรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของข้อมูลต่างๆ ที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์มรกต ซึ่งบันทึกด้วยภาษาแอตแลนติส และถูกแปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษ และถูกแปลมาเป็นภาษาไทยอีกครั้งหนึ่ง โดยเราจะเริ่มไปกันทีละแผ่นจากแผ่นที่หนึ่งไปจนถึงแผ่นที่สิบห้าเลยนะครับ คัมภีร์มรกตแผ่นที่หนึ่งประวัติของทอลส์ชาวแอตแลนติกส์ แปลโดยต๊อดติดให้โชค ทอลชาวแอตแลนติสผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ลึกลับผู้เก็บรักษาบันทึกมากมาย กษัตริย์ผู้ทรงพลังผู้มีอำนาจวิเศษ มีชีวิตยืนยงคงกระพันจากรุ่นสู่รุ่น เป็นผู้ที่คอยอยู่ต้นทางผ่านไปยังวิหารแห่งอมันทีส ผู้เตรียมการตั้งแต่ต้นเพื่อการนำทางให้แก่ผู้ใดก็ตามที่กำลังจะตามมา และเป็นผู้บันทึกขุมความรู้ภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ของมหานครนามว่าแอตแลนติส วิหารแห่งอมาทีสเป็นเสมือนเป็นโรงเรียน เป็นประตูสู่ดวงดาวและประตูสู่จักรวาล เป็นที่ที่มีพลังอันมหาศาลของจักรวาลไหลเวียนอยู่ และเป็นที่ที่จะให้ความรู้ความกระจ่างทั้งมวลแก่ผู้ที่สามารถผ่านเข้าไปเรียนรู้ได้ ในนครอันยิ่งใหญ่ของคีออฟและบนเกาะอันเดล จากช่วงเวลาอันยาวนานที่ผ่านมา บัดนี้ข้าได้เริ่มขบวนการชุบชีวิตใหม่ขึ้น เป็นการชุบชีวิตใหม่ที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ผู้ต่ำต้อยในยุคที่ทำ เพราะชาวแอตแลนติสผู้ยิ่งใหญ่นั้นล้วนเกิดและตาย แต่แทนที่จะต้องเกิดและตายวนเวียนไปอีกนานแสนนานจากกลับสู่กัน พวกเขาชุบชีวิตตนเองในวิหารแห่งอมาทีส ที่ที่สายน้ำของชีวิตจะยังคงไหลต่อไปข้างหน้าชั่วนิจนิรันดร์ จากร้อยคูณสิบข้าเคยมีชีวิตสืบสานอย่างยาวนานผ่านทางอันมืดมนก็ต้องกระทั่งค่อยเข้าสู่แสงสว่าง ผ่านทางที่ข้าได้เพิ่มพูนปัญญาจากการเรียนรู้ชีวิตจากด้านมืดสู่ความสว่างนั้นความแข็งแกร่งและอำนาจข้าก็ได้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้ง บัดนี้เรื่องราวของช่วงเวลาที่ข้าเคยมีชีวิตเป็นผู้รู้จักสืบสานมาอย่างยาวนาน ทั้งหมดนี้ชาวเคลมจะไม่รู้จักข้าอีกต่อไป ชาวเคลมคือชื่อที่ชาวแอตแลนติสที่พัฒนาทางร่างกาย ปัญญาและจิตวิญญาณขั้นสูงสุด ใช้เรียกมนุษย์ที่อยู่อีกถิ่นหนึ่งของโลกที่ยังไม่พัฒนาปราศจากซึ่งความรู้เป็นดั่งเช่นคนป่าเถื่อน ในสายตาของชาวแอตแลนติส ซึ่งในกาลต่อมาพวกเคมนี้ได้รับการอบรมสั่งสอน ถ่ายทอดวิชาการจนสามารถพัฒนาปัญญา พัฒนาความเป็นอยู่และความรู้ได้ในระดับหนึ่ง บ้างก็ได้กลายมาเป็นผู้วิเศษหรือนักบวชในสมัยอียิปต์โบราณ น่าจะเป็นเหล่าศิษย์ของทอสด้วยชาวเคมที่ทอสพูดถึงนี้ก็คือมนุษย์ทั่วไปอย่างเรานี่แหละครับ แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่แม้ข้าจะยังไม่เกิด ข้าก็จะตื่นขึ้นมาอีกครั้งอย่างทรงพลังและทรงอำนาจ เพื่อทวงเอาทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องราวที่พวกเจ้าได้กระทำไว้ลับหลังคา ฉะนั้นจงระวังชาวเคมทั้งหลาย หากพวกเจ้ากระทำการหลอกลวงทรยศซึ่งคำสอนของข้าข้าจะสาปส่งให้พวกเจ้าได้ตกต่ำ ตกลงจากสถานะอันสูงส่งของพวกเจ้าเสีย เสมือนข้าสู่จุดที่มืดมิดที่สุดของถ้ำ กลับไปสู่ที่ที่พวกเจ้ามาการทรยศของพวกเจ้าไม่อาจบิดบังข้าได้ ไม่ว่าจะมนุษย์ที่อยู่เหนือสุดหรือมนุษย์ที่อยู่ทางใต้สุด จงนำพาให้คำสาปนี้จงมีผลต่อพวกเจ้า จงจำไว้และใส่ใจในคำพูดของข้า เพราะแน่นอนว่าข้าจะกลับมาอีกครั้ง จะเรียกเอาสิ่งที่พวกเจ้านำไปครองกลับมาใช่แล้วเหนือซึ่งเวลาและเหนือซึ่งความตาย ข้าจะกลับมาเพื่อให้รางวัลหรือชำระโทษตามแต่ที่พวกเจ้าได้กระทำ เพื่อตอบแทนความภักดีนั้นแก่พวกเจ้าสิ่งที่พิเศษสุดนั่นคือผู้คนของข้าเมื่อครั้งโบราณกาล พวกเขาเยี่ยมยอดเหนือกว่าผู้คนที่รายล้อมข้าเป็นในตอนนี้มากนัก พวกเขารู้ดีถึงความปราดเปรื่องในยุคโบราณ มีหัวใจที่แสวงหาความรู้อันไม่มีที่สิ้นสุด ความรู้อันเป็นของโลกใบนี้ตั้งแต่ยุคแรก เริ่มพวกเขาชาวแอตแลนติสล้วนรอบรู้ฉลาด ปราดเปรื่องก็ด้วยนักบวชผู้ทรงภูมิปัญญามากมายที่อาศัยอยู่ร่วมกันกับพวกเรา พวกเราแข็งแกร่งเพราะพลังอำนาจที่ดึงมาจากขุมปัญญา ไฟที่รสโชติช่วงนิจนิรันดร์อันโชติช่วงไม่มีสิ้นสุด Children of Light ทอสกล่าวถึงบรรดานักบวชในแอตแลนติส ไฟที่ลุกโชติช่วงนิรันดร์พลังแห่งชีวิต ปราณหรืออีเทอร์ และทั้งหมดนั้นผู้ยิ่งใหญ่ ที่อยู่ท่ามกลางมนุษย์เหล่านั้นคือบิดาของข้านามว่าตอม ผู้รักษาวิหารศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ ซึ่งเชื่อมระหว่างหมู่นักบวชที่อาศัยในวิหารนี้และเผ่าพันธุ์มนุษย์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในเกาะทั้งสิบ ว่าด้วยเรื่องของเกาะทั้งสิบ และกษัตริย์ทั้งสิบแห่งแอตแลนติส สืบเนื่องจากความเชื่อที่ว่าเทพโพไซดอนและนางไคโต ภรรยาของโพไซดอนมีลูกชายฝาแฝดห้าคู่ด้วยกันทำให้เทพโพไซดอนจำต้องแบ่งดินแดนในแอตแลนติสออกเป็นสิบเกาะ เพื่อให้ลูกชายฝาแฝดทั้งสิบตนได้ช่วยกันปกครองลูกชายคนแรกของโพไซดอนที่มีชื่อว่า แอตลาสได้เป็นกษัตริย์สูงสุด ในตอนนั้นทั้งชื่อของมหาสมุทรและเกาะถูกขนานนามตามชื่อของกษัตริย์พระองค์นี้ ซึ่งต่อมาถูกเรียกว่าแอตแลนติส บิดาข้านั้นเป็นผู้ให้ข่าวสารและความรู้ซึ่งเขาจะถ่ายทอดให้เมื่อผู้อาศัยในเกาะอันเลว ทั้งสามส่วนได้กล่าวอ้อนวอนต่อกษัตริย์ทั้งหลายด้วยน้ำเสียงที่เคารพ หนึ่งในสิบเกาะแห่งแอตแลนติสคือเกาะอันเลวที่ถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันคือ เมืองคีออสเมืองเชียนส์และส่วนสุดท้ายคือจุดศูนย์กลางอันเป็นที่ตั้งวิหารศักดิ์สิทธิ์ วิหารแห่งโพไซดอน เมืองที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะอันเดลคือเมืองที่ชื่อว่าคีออน เป็นสถานที่ที่นักบวชแห่งแอตแลนติสอาศัยอยู่ อีกส่วนอีกด้านหนึ่งของเกาะอันเดลเรียกว่าเชียนส์ เป็นสถานที่ที่นักปราชญ์และนักวิทยาศาสตร์อาศัยอยู่ ส่วนตรงกลางของเกาะจะเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ มีมหาวิหารศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ ทั้งเกาะจะถูกล้อมรอบไปด้วยกำแพง มีสวน และทั้งเมืองคีออนกับเชียน จะถูกแยกออกจากส่วนกลางของเกาะ ข้าเติบโตที่นั่นตั้งแต่เด็กสู่วัยหนุ่ม ได้รับการอบรมสั่งสอนวิทยาการมากมายจากบิดาข้า ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่รอบรู้ในสิ่งลี้ลับมากมาย จนกระทั่งเวลานั้นข้าได้พัฒนาปัญญาจนปราดเปรื่อง กระทั่งปัญญานั้นเพิ่มพูนขีดสุดและปะทุออกมาจากกรอบที่ขวางกั้นเอาไว้ เวลานั้นข้าไม่ต้องการสิ่งอื่นใดอีกนอกจากการบรรลุสู่ปัญญาปราดเปรื่องเท่านั้นกระทั่งวันสำคัญได้มาถึงคำบัญชาได้ถูกส่งมาจากผู้อาศัยในวิหารศักดิ์สิทธิ์ให้นำข้ามาหาเขา ไม่กี่คนเท่านั้นท่ามกลางหมู่มวลมนุษย์ที่จะสามารถสู้กับการเผชิญหน้าครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นอมตะหาใช่เยี่ยงมนุษย์ปุถุชนทั่วไป หากแต่เป็นเยี่ยงนักบวชผู้พัฒนาปัญญาจนถึงขีดสุด ผู้ซึ่งจะไม่เกิดในร่างกายเนื้อแบบปกติอีกต่อไป ไม่เกิดแบบปกติที่เป็นทารกในครรภ์ของมารดาเหมือนมนุษย์ทั่วไปอีกต่อไป ข้าเป็นมนุษย์ผู้ถูกเลือกข้าถูกนำมาสอน มอบความรู้อันยิ่งใหญ่ให้โดยผู้อาศัยในวิหารศักดิ์สิทธิ์ทั้งนี้เพื่อให้เจตนารมณ์ของพวกเขาได้สำเร็จผลเจตนารมณ์ที่จะได้เกิดการพัฒนาโดยไม่กำเนิดในครรภ์แห่งกาลเวลาอีกต่อไป เจตนารมณ์ที่จะให้ไม่เวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปเป็นเวลานานหลายชั่วอายุคนที่ข้าได้อาศัยอยู่ในวิหารศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเรียนรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อเพิ่มพูนปัญญาของข้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกัน จนกระทั่งข้าได้เข้าถึงซึ่งแสงสว่างที่ถูกปล่อยออกมาจากไฟอันยิ่งใหญ่นั้น ได้ปัญญาอันมาจากขุมความรู้อันมหาศาลข้าถูกสอนให้รู้ถึงเส้นทางที่จะไปสู่วิหารแห่งอมทิส และเป็นโลกใต้ภพที่ที่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นั่งสถิตอยู่บนบัลลังก์แห่งอำนาจ เวลานั้นข้าก้มตัวลงถวายความเคารพอย่างสูงสุดต่อเจ้าแห่งชีวิต หรือเจ้าแห่งความตายเพราะข้าได้ของขวัญล้ำค่านั่นคือกุญแจแห่งชีวิต ข้าได้เป็นอิสระจากวิหารแห่งอมทิสแล้วพอได้ปัญญาแล้ว จากนี้ไป ข้าจะไม่อยู่ภายใต้กฎของความตายตามวัฏจักรชีวิตที่ต้องตายเกิดอีกต่อไป ดวงดาวอันแสนไกลโพ้นเท่าไหร่ที่ข้าได้เคยท่องเที่ยวไป กระทั่งช่องว่างและกาลเวลาต่างๆทั้งหมดนี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะตอนนี้ข้าได้ดื่มด่ำอย่างลุ่มลึกที่สุดจากถ้วยแห่งปัญญา ข้าได้มองทะลุไปยังหัวใจของมนุษย์ใจกลางของความเป็นมนุษย์ และตรงนั้นข้าได้พบกับความลี้ลับอันยิ่งใหญ่ที่สุดและข้าปลื้มปิติยิ่งนัก เพียงเพื่อค้นหาซึ่งความจริงจิตวิญญาณของข้ายังคงเป็นเช่นเดิม แต่ความเร่าร้อนนั้นได้ถูกดับไปสิ้นแล้ว จากยุคสู่ยุคต่างๆที่ข้ามีชีวิตตลอดมา ได้เห็นผู้ที่อยู่รอบตัวของข้าลิ้มรสถ้วยแห่งความตายและกลับมาเกิดเป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เวียนว่ายตายเกิดเวลาในนครแอตแลนติสค่อยๆผ่านไปทีละเล็ก ทีละน้อย เกลียวคลื่นแห่งสติสัมปชัญญะทั้งหมดนั้นมันเคยเป็นหนึ่งเดียวกับข้าต่อมามันถูกแทนที่ด้วยบรรดาดวงดาวด้อยค่าจำนวนมากมายบนท้องฟ้า หมายถึงคนเก่าแก่ที่ทรงปัญญาที่เคยอยู่ร่วมกันกับทอสมา ได้จากไปจนหมดสิ้น คงเหลือเพียงคนรุ่นหลังที่ด้อยปัญญาเข้ามาแทนที่มากมาย เพื่อจะอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์คำสอนของอาจารย์ ล้วนเจริญเติบโตผลิบานดังเช่นดอกไม้ถือเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามจากรุ่นสู่รุ่นแต่เพราะความแตกต่างความมืดมนนั้นได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางความคิดของชาวแอตแลนติส เปลี่ยนไปจนกระทั่งในที่สุดอาจารย์จึงได้ลงโทษพวกเขาด้วยการไล่คาถาเรียกหาพลัง ลึกสุดสู่ใจกลางโลกนักบวชแห่งวิหารอมาทิตต่างได้ยิน และต่างก็กำลังได้ยินจากการบังคับการเปลี่ยนแปลงของดอกไม้แห่งไฟที่เผาไหม้ชั่วนิรันดร์นั้น ลาวาใต้โลกให้เปลี่ยนแปลงและพลิกผันโดยใช้ ลูกไฟจนกระทั่งไฟอันยิ่งใหญ่ นี้ได้เปลี่ยนทิศทางของมันไปโลกอสนั้นมีความหมายมากกว่าคำว่าไฟ ซึ่งจะอธิบายเพิ่มเติมในคัมภีร์มรกตแผ่นที่สาม Key of Wisdom แต่ในที่นี้เมื่อทอได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่อาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ในวิหารแห่งอมาทิส ได้ใช้โลกอสเพื่อควบคุมการเปลี่ยนแปลงของสมดุลบางอย่าง อันเป็นสาเหตุให้เกิดน้ำท่วมขนาดมหึมาขึ้นมาก็ขอสรุปเพียงว่าเป็นไฟ เพราะไฟคือสิ่งบ่งชี้ของปราการปรากฏของโลกอสนั่นเอง จากนั้นทั่วทั้งโลกก็แตกกระจายด้วยน้ำจำนวนมหาศาล ผู้คนจมน้ำตายและอาณาจักรล่มสลายจมลง เปลี่ยนซึ่งความสมดุลของโลกไปในบัดดลจนกระทั่งเหลือเพียงแค่วิหารแห่งปัญญา วิหารแห่งอมทิสซึ่งยังตั้งตระหง่าอยู่บนมหาภูเขาแห่งอันเร็ว ยืนหยัดอยู่เหนือน้ำมนุษย์ไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังมีชีวิตรอด ปลอดภัยจากการโจมตีของคลื่นยักษ์ อาจารย์ได้เรียกหาข้ากล่าวว่า จงรวมกลุ่มของพวกเจ้าเอาไว้เถิดผู้คนของข้าด้วยอิทธิฤทธิ์และพลังที่เจ้าได้เรียนรู้ จงพาพวกเขาทั้งหมดนี้ข้ามฟากผืนน้ำไปให้ไกลจนกระทั่งเจ้าไปถึงยังแผ่นดินของ อารยชนคนเถื่อนไร้ปัญญาจงไปอาศัยอยู่ตาม ถ้ำในทะเลทรายและดำเนินตามแผนที่เจ้ารู้มีดังนั้นข้าจึงได้รวบรวมผู้คน และเข้าไปในยานลำใหญ่ของอาจารย์ ยานยกตัวลอยสูงขึ้นเวลานั้นแม้เราจะเดินทางกันในยามเช้า แต่บรรยากาศกลับมืดและความมืดรอบข้างเราได้ปกคลุมวิหารไปหมด ทันทีทันใดนั้นยานของเราก็ลอยอยู่เหนือน้ำและสิ่งที่ถูกกลืนจนอันตรธานหายไปจากโลกในตอนนั้น มันได้หายไปจนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนดเอาไว้นั่นคือวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา เราบินด้วยความเร็วอยู่ต่อหน้าดวงอาทิตย์ยามเช้า กระทั่งได้ลงจอดยังพื้นแผ่นดินกว้างใหญ่แผ่นดินของชาวเคม ด้วยความเดือดดาลที่เห็นเราพวกมันมาพร้อมกับอาวุธตะบองและหอกต่างๆพุ่งปาอาวุธมาด้วยความโกรธ ต้องการสังหารพวกเราชาวแอตแลนติสเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าจึงควบคุมยานบินยกพวกเราให้ลอยสูงขึ้น และควบคุมการสั่นสะเทือนของยานทำให้พวกเคมตื่นตะลึงเพราะที่พวกมันทำได้ก็เพียงแค่วิ่งตามไปในทาง ซึ่งดูคล้ายเศษหินจากภูเขากระจัดกระจายไปทั่ว จากนั้นข้าได้พูดกับพวกมันด้วยวาจาอันสงบและเปี่ยมไปด้วยสันติ บอกให้ทราบถึงอาณาจักรแอตแลนติสอันยิ่งใหญ่ บอกพวกมันว่าพวกข้าคือบุตรแห่งพระอาทิตย์ และเป็นผู้ส่งสารจากพระเจ้าข้าทำให้พวกมันหวาดกลัวด้วยเวทมนต์ต่างๆของข้า กระทั่งพวกมันยอมก้มลงหมอบแทบเท้าของข้า หลังจากที่ข้าปล่อยพวกมันทั้งหมด ตั้งแต่นั้นมาพวกข้าก็ได้อาศัยอยู่อย่างยาวนานในแผ่นดินของชาวเคม เป็นเวลานานแสนนาน นานแล้วนานเล่า นานจนกระทั่งทุกคนต่างเชื่อฟังคำสั่งของข้า ผู้แม้ติดขัดนอนหลับไหล แต่ยังมีชีวิตเป็นนิรันดร์ ข้าส่งลูกหลานของชาวแอตแลนติสของข้า ส่งพวกเขาไปยังหลายทิศทาง หวังให้ช่วงเวลาอันโชติช่วงด้วยครรภ์แห่งปัญญาของชาวแอตแลนติสได้ตื่นขึ้นอย่างรุ่งโรจน์อีกครั้ง ผ่านการให้กำเนิดของลูกหลานต่อไป เป็นเวลาที่ยาวนานมากที่ได้อาศัยอยู่ในแผ่นดินของชาวเคม ข้าได้สร้างสรรค์ผลงานอันล้ำค่ามากมายโดยใช้ปัญญาภายในของข้า ปัญญาของบรรดาชาวเข็มต่างก็เพิ่มพูนเติบโตไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะถูกลดด้วยนามจากสายฝนแห่งปัญญาของข้า ข้าได้ทำลายหนทางไปสู่วิหารแห่งอมาทิส ด้วยพ่อข้าจะได้สงวนไว้ซึ่งอำนาจของข้า เพื่อมีชีวิตอยู่จากรุ่นสู่รุ่น คงไว้ซึ่งความรุ่งโรจน์แห่งแอตแลนติส เก็บความปราดเปรื่องไปรักษาไว้ซึ่งบันทึก อันสูงค่านี้แต่เพียงผู้เดียว จงขยายเผ่าพันธุ์ประชากรของเจ้า ชาวเข็มทั้งหลาย พิชิตเอาเผ่าพันธุ์อื่นที่อยู่รายล้อมพวกเจ้า และค่อยๆเพิ่มพูนจิตวิญญาณอันทรงพลังอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ท่ามกลางชาวเข็มทั้งหลาย บัดนี้ถึงเวลาที่ข้าจะต้องไปจากพวกเขา ข้าสู่วิหารแห่งอมทิสในจุดที่ลึกที่สุดในวิหารของโลกนี้ ก่อนจะพบเจ้าแห่งพลังอำนาจ ข้าจะได้เผชิญหน้ากับผู้อาศัยในวิหารแห่งอมาทิสอีกครั้งหนึ่ง ข้าลอยตัวสูงอยู่เหนือทางเข้าประตูทางผ่าน ที่จะนำลงไปสู่วิหารแห่งอมาทิส ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะมีความกล้าหาญจะกล้าพอไม่กี่คนเท่านั้น ที่จะสามารถเดินทางผ่านไปยังประตูบานใหญ่ เพื่อไปยังวิหารแห่งอมาทิสที่มืดมิดนั้น ข้าลอยข้ามฟากผ่านทางในมหาพีระมิดใช้พลังอำนาจที่มีเอาชนะกำลังแรงโน้มถ่วงของโลก ข้าได้เข้าไปยังวิหารศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่ลึกที่สุด ลึกแล้วลึกอีกเดินทางผ่านสัญลักษณ์ที่ข้าได้สลักไว้ยังทางเดินที่เป็นวงเวียนนั้น ไปยังเกือบถึงซึ่งสุดปลายทาง ที่นั่นณปลายยอด ข้าตั้งวางคริสตัลและปล่อยลำแสงจากคริสตัลสู่อวกาศ ใช้อิทธิฤทธิ์สร้างเป็นภาพขึ้นมาในอากาศธาตุรวบรวมกำลังสมาธิ แล้วจดจ้องไปยังประตูทางผ่านที่สร้างขึ้นนั้น เพื่อไปสู่วิหารแห่งอมาทิส วิหารอื่นๆที่ข้าได้สร้างขึ้นและทิ้งร้างว่างเปล่าไว้ให้ทุกคนได้เห็น ล้วนถูกซ่อนไว้ซึ่งปริศนากุญแจสำคัญที่จะนำพาพวกเขาทั้งหลายไปสู่วิหารแห่งอมาทิส ผู้ใดก็ตามที่มีความกล้าหาญและเก่งกาจพอที่จะไปยังนครแห่งความมืดมิดนี้ ขั้นแรก เขาต้องมีความบริสุทธิ์ที่สุด โดยต้องอดอาหารเป็นเวลานานแล้วนอนลงไปในโลงหินที่อยู่ในวิหารของข้า จากนั้นข้าจะเปิดเผยสิ่งลี้ลับอันยิ่งใหญ่แก่เขา ไม่ช้าเขาจะตามมายังที่ที่ข้าจะได้พบเขา แม้จะอยู่ในจุดที่มืดมิดที่สุดของโลก ข้าก็จะมาพบกับเขาได้ ข้าทอสผู้ยิ่งใหญ่ปราดเปรื่อง เรื่องปัญญาที่สุดจะมาพบเขาโดยโอบอุ้มเขาไว้และจะอยู่กับเขาผู้นั้น ณวิหารแห่งอมาทิสตลอดไป ข้านี่แหละเป็นผู้สร้างมหาพีระมิด หลังจากใช้ฤทธิ์สร้างพีระมิดขึ้นจากผืนโลก ข้าได้เผาแบบแปลนทั้งหมดเพื่อให้ปริศนาในการสร้างและพีระมิดนี้เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงข้าคงทนผ่านกาลเวลาจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป ในพีระมิดนี้ข้าได้สร้างที่เก็บข้อมูลความรู้ เวทมนต์คาถาของข้าเพื่อที่ข้าอาจจะกลับมาอยู่ที่นี่อีกครั้งหลังจากที่กลับมาจากวิหารแห่งอมาทิส พวกเจ้าทั้งหลายในขณะที่ข้านอนหลับไหลอยู่ภายใต้วิหารแห่งอมาทิส จิตวิญญาณของข้าจะยังคงเป็นอิสระ ท่องเที่ยวตระเวนไปและจะแปลงกายสิงอาศัยอยู่ท่ามกลางมนุษย์ในรูปร่างเดิมนั้นหรือ อาจจะเป็นร่างอื่นอาจเป็นหลายๆร่างในที่เดียว ข้าจะอาศัยอยู่บนโลกนี้เป็นดั่งเช่นสายลับคอยมองพวกเจ้าเติมเต็มคำบัญชาการของอาจารย์ข้า ให้สำเร็จผลและผู้ที่ทำดีจะได้ถูกเลื่อนขั้นบัดนี้ข้าต้องกลับไปยังวิหารอมาทิส ทิ้งความรู้บางประการของข้าเอาไว้เบื้องหลัง ข้าจะปกป้องรักษาพวกเจ้าและมอบให้พวกเจ้าเป็นผู้บัญชาการ มอบปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุดให้พวกเจ้าได้เปิดตาไปข้างหน้าต่อไป แน่นอนว่าตลอดช่วงระยะเวลานี้พวกเจ้าจะเป็นหนึ่งเดียวกับข้า แน่นอนว่าโดยสิทธิอันชอบธรรมนี้ พวกเจ้าจะเป็นหนึ่งเดียวกับข้า แน่นอนว่าโดยสิทธิอันชอบธรรมนี้ พวกเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ข้าต้องจากพวกเจ้าไปแล้วพวกเจ้ารู้ดีถึงคำสั่งสอนของบัญญัติของข้า จงรักษามันไว้และจงเป็นดังนั้น และข้าจะอยู่กับพวกเจ้า คอยช่วยเหลือหรือชี้นำทางพวกเจ้าไปสู่หนทางแห่งความสว่าง จงทำซะในตอนนี้ก่อนที่ข้าจะเปิดประตูบานใหญ่นั้น และเดินทางเพื่อลงไปสู่ความมืดเหมือนยามวิกาลนั้น